ทำไมไม่เปลี่ยนหลอดไฟ
เดี๋ยวใช้อะไรดี
นี่เลย หลอดไฟตราไตรเกียง ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เป็นหลอดประหยัดไฟเบอร์ ห้า ใช้แล้วกินไฟน้อย ราคาถูก
เป็นไรหรือเปล่า
ก็ไฟมันเสีย
นี่เลย หลอดไฟตราไตรเกียง ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เป็นหลอดประหยัดไฟเบอร์ ห้า ใช้แล้วกินไฟน้อย สว่างมาก ราคาถูก ชีวิตสดใส ใช้ไตรเกียง ไตรเกียง
ไตรเกียง